พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ที่ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทยตั้งอยู่ในบริเวณพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ในยุคก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์หรือเมื่อประมาณ สองร้อยสี่สิบ ปีที่ผ่านมากระทั่งในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าได้เริ่มปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์จนถึงรัชกาลที่เจ็ดได้มีการโปรดเกล้าพระราชทานพระราชมณเฑียรสถานในพระราชวังบวรสถานมงคลทั้งหมดนี้จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์สถานสำหรับพระนครและหอสมุดพระวชิรญาณก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยภายในพิพิธภัณฑ์ได้มีการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประวัติศาสตร์ศิลปะโบราณวัตถุงานประณีตศิลป์และชาติพันธุ์วิทยารวมไปถึงนิทรรศการชั่วคราวต่างๆมากมายครับ
อย่างที่เรียนนะคะว่าที่นี่คือพระราชวังบวรสถานมงคลค่ะ และหมู่พระวิมานนี้ก็คือเป็นพระวิมานที่ประทับ ก็คือทั้งในประกอบไปด้วย สิบสี่ ห้อง ปัจจุบันเราจัดแสดงในเรื่องของตัวงานประณีตศิลป์ งานวังหลวง งานที่เราเรียกว่าศิลปกรรมไทยอะค่ะ เรานำของจริงของดั้งเดิมที่เคยอยู่ทั้งในวังหลวงและที่วังหน้านี้มาจัดแสดงแยกตามประเภทและหน้าที่ใช้สอยไว้ที่นี่ทั้งหมด ค่ะอาคารมหาสุรสิงหนาถค่ะจัดแสดงเรื่องของประวัติศาสตร์โบราณคดีของประเทศไทยค่ะอยากรู้ว่าแรกเริ่มมีมนุษย์ตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆเรามีร่องรอยของคนมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะมาศึกษาที่ห้องนี้เลยค่ะห้องก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทยค่ะ อันนี้เป็นห้องทวารวดีแล้วค่ะ ทวารวดีก็คือช่วงประมาณพศหนึ่งพัน ก็เป็นช่วงเวลาที่ศาสนาพุทธจากอินเดียเข้ามาถึงบ้านเราละ ก็เลยมีโบราณวัตถุที่เป็นสัญลักษณ์ ไม่ว่าจะธรรมจักรที่อยู่ข้างหลังเรา ธรรมจักรเนี่ยจริงๆในความหมายตั้งแต่อินเดียมาก็คือหมายถึงพระธรรม ถามว่าทำไมมีกวางอยู่ข้างหน้า กวางเนี่ยเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แปลว่าป่าที่มีกวางชุกชุม
และอีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์ที่ต้องห้ามพลาดเมื่อท่านได้มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนั่นก็คือพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ซึ่งในอดีตเมื่อกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงดำรงพระราชอิสริยยศเทียบเท่าพระเจ้าแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่สี่ปัจจุบันพระที่นั่งซึ่งเป็นอาคารสองชั้นใช้เป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีการติดตั้งแพลตฟอร์มลิฟต์ไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวกลุ่มมนุษย์ล้อด้วยครับ อ่านี่ครับพิพิธภัณฑ์สมัยใหม่สะดวกปลอดภัยด้วยเทคโนโลยี friendly design ที่สำคัญก็แก้ปัญหาตึกอาคารโบราณที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถให้บริการคนที่ใช้รถเข็นได้ทำให้ผมเนี่ยมนุษย์ล้อก็มาเที่ยวชมเนี่ยวังเก่าของท่านพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเลยนะครับเนี่ย
เข้ามาที่ภายในพระที่นั่งอิสราเอลราชานุสรณ์แล้วนะคะการจัดแสดงดูไม่เหมือนนิทรรศการสมัยใหม่นะคะเพราะว่าเรารักษาสภาพหรือว่าลักษณะของพระที่นั่งที่สมัยท่านยังประทับก็จะได้เห็นพระจริยวัตรของท่านด้วยว่าท่านทำอะไรบ้าง
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในปัจจุบันได้มีการปรับปรุงให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทางลาดลิฟต์และห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นทำให้มนุษย์ล้อทั้งผู้สูงอายุผู้พิการและครอบครัวที่มีเด็กเล็กก็สามารถมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครได้โดยสะดวกและปลอดภัยเริ่มจากที่จอดรถด้านหน้าอาคารพระที่นั่งศิวโมกขพิมานที่อยู่ด้านหน้าสุดของพิพิธภัณฑ์จากนั้นก็จะมีทางลาดเชื่อมโยงไปยังอาคารจัดแสดงนิทรรศการต่างๆซึ่งส่วนใหญ่จะมีทางลาดและมีห้องสุขาอารยสถาปัตย์เว้นแต่บางอาคารเช่นพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์สถานที่ประดิษฐานพระพุทธสีหิงซึ่งปัจจุบันมีแต่บันไดตามโครงสร้างเดิมตั้งแต่โบราณซึ่งทางกรมศิลปากรกำลังหาวิธีทำทางลาดให้สอดคล้องกลมกลืนกับสถาปัตยกรรมโบราณของพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ครับ
ประทับใจอารยสถาปัตย์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครมากนะคะ เริ่มตั้งแต่ทางลาดที่มีเกือบจะทุกอาคารในตอนนี้แล้วนะคะ รวมถึงว่าจะมีแพลตฟอร์มลิฟต์ทำให้คนทุกกลุ่มวัยอะค่ะ สามารถขึ้นไปชมชั้นข้างบนได้ได้ดีมากเลยอะค่ะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครขณะนี้เรายินดีต้อนรับนะคะคนไทยทุกกลุ่มนะคะผู้สูงอายุรวมถึงมนุษย์ล้อค่ะหลายปีที่ผ่านมาเราปรับปรุงค่ะใส่ใจหรือพยายามที่จะคิดออกแบบในเรื่องของเส้นทางสำหรับผู้นั่งรถเข็นนะคะเป็นการออกแบบที่ไม่ขัดต่อรูปแบบสถาปัตยกรรมของพระราชวังนะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญเข้ามาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์กันนะคะเรียนเชิญทุกกลุ่มเลยค่ะ
นี่แหละครับอีกหนึ่งสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลครับ